สมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ ปักร้อยบนนะคะแบบแปดตัวนะคะชนเด่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเทียบชนแปดสูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ปักร้อยบนนะคะเทียบชนแปดสูตรนะคะเป็นปักแบบแปดตัวนะคะ เราจะเลือกนะคะที่ชนเด่นนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสถิติของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยงวดขึ้นนะคะน่าจะร้อยสิบกว่างวดนี่แหละ แต่ว่าแอดปริ้นมาให้นะคะแค่ห้าสิบงวดนะคะเพราะว่ามันปริ้นมาได้แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะสมาชิกที่มีโปรแกรมอภิโชคนะคะสามารถแคปตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เอาไปวางนะคะ เลือกมาที่แปดสูตรนะคะจากสิบสองสูตรเนี่ยเมื่อก่อนลงให้สิบสองสูตรนะคะ ตอนนี้ลงให้แปดสูตรเพราะว่า สมาชิกบางคนก็อยากจะได้ทั้งหมดทุกสูตรนะคะฉะนั้นถ้าแปดสูตรเนี่ยแอดก็สามารถนะคะทำได้ครบทุกสูตรเลยนะคะเดี๋ยวเรามา ดูวิธีการทำกันนะคะ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งเราใช้หลักพัน สิบบนสองครั้งสิบล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่ เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหก เราจะได้นะคะร้อยบนในสูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่หก สูตรที่สองนะคะเราใช้ร้อยบนสิบบนสามครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สอง แปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า เราจะได้ร้อยบนนะคะในสูตรที่ สองนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามห้า สูตรที่สามเราจะใช้หลักแสน หลักหมื่น ร้อยบน ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สอง สิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่ สอง ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้า เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปด เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสอง เท่ากับสาม ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสาม สูตรที่สี่นะคะหลักหมื่นสองครั้ง หลักพัน สิบบนสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้ง สิบหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่สอง แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสอง เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก เราจะได้ร้อยบนในสูตรที่สี่นะคะ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หก เรามาดูสูตรที่ห้านะคะ หลักหมื่นสองครั้ง สิบบน หน่วยบนสองครั้ง สิบล่างสองครั้ง หน่วยล่าง สิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สอง สิบหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่สอง แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดเราจะได้นะคะร้อยบนในสูตรที่ห้านะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกแปด สูตรที่หกนะคะหลักหมื่นสองครั้งหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่ สอง สี่ครั้งแปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกสอง เท่ากับแปดฮะ แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเราจะได้ร้อยบนฮะ ในสูตรที่หกฮะแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด สูตรที่เจ็ดนะคะหลักแสนหลักพันหน่วยบนสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เราจะได้นะคะร้อยบนในสูตรที่เจ็ดนะคะศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปดเก้า สูตรที่แปดนะคะหลักแสนร้อยบนสองครั้งสิบบนสี่ครั้งหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่ หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้ง ศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสอง สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสามสามบวกเจ็ด เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่ เท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม เราจะได้ร้อยบนนะคะในสูตรที่แปดฮะ สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสาม ครบแล้วนะคะทั้งแปดสูตรนะคะเดี๋ยวเราไป ทำการเทียบชนกันฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆแคปไว้นะคะว่าที่แอดทำการคำนวณเมื่อกี้นี้นะคะ ถูกต้องไหมนะคะ แอดปริ้นมานะคะแค่ห้าสิบงวดนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดินยาวร้อยกว่างวดนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนกันนะคะ เริ่มจากศูนย์ก่อนนะคะศูนย์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดนะคะศูนย์มี แปดสูตรหนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งมีหกสูตรสองมีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก สองมีหกสูตรสามมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะสามมีแปดสูตรสี่มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าสี่มี ห้าสูตรห้ามี หนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้ามีห้าสูตรหกมีหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกนะหกมีหกสูตรเจ็ดมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดมีเจ็ดสูตรแปดมีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก แปดมีหกสูตรเก้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดนะเก้ามีเจ็ดสูตรนะ ตัวที่ชนเด่นนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีนะคะที่ศูนย์ กับสามนะคะ ที่ชนเด่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะส่วน ชนเด่นร้อยเปอร์เซ็นต์ในที่นี้นะคะไม่ได้หมายความว่านะคะ อ่าจะมานะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่เป็นการนะคะอ่าเทียบชนแปดสูตรนะคะชนแปดสูตรเขาก็เรียกว่า ชนเด่นนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะฉะนั้นอ่าเพื่อนๆต้องพิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะแปดสูตรเนี่ยชนที่ศูนย์กับสามส่วนตัวรองนะคะก็คือ เจ็ดนะคะ กับเก้านะคะให้เพื่อนๆพิจารณานะคะแอดก็จะเลือกนะคะตัวที่ชนเด่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือ ศูนย์กับสาม เพื่อนๆลองเลือกวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะถ้าเพื่อนๆชอบตัวชนเด่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ศูนย์กับสามนะหรือว่าชอบตัวรองนะคะเจ็ดกับเก้านะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะสำหรับร้อยบนเทียบชนแปดสูตรในงวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ